สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาดูวิธีการทำอะไร เป็นลายดอกพิกุลนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะปั่นห่วง วิธีการปั่นนะครับ
เป็นหนังเลยค่ะสีไฟใส่อันนี้
ดูวิธีการปั่นนะครับ <laughs> ผมพูดประมาณครึ่งชั่วโมงครับทีนี้ไม่ได้กดไอ้สตาร์ทครับ เอาใหม่ครับ ตัว
ต้องมีไผว่างไหมคะ
ในลักษณะนี้นะครับ
เอามาเบิ่งที่หลังก็ได้เด้อค่ะ
เดี๋ยวดูอีกหลอดหนึ่งครับ มันจะเป็นทรงนี้คล้ายๆสปริงไฟแช็กนะครับ มันปั่นแล้วยืดได้อ่อน วิธีการปั่นเราก็จะหมุนใส่ก้าครับ อันนี้ก็เป็นก้าด้วยพี่น้อง เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาตัดครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูตอนตัดกันครับ
อันนี้คือจั่งอยู่ในหนังที่เพิ่นติดของหนูแหละ
เราก็จะตัด ออก ไปทีละดอกทีละดอกครับ เป็นห่วง
แต่ว่าของหนูบ่ทันได้ติด
ๆนี่ครับอย่างนี้ครับ เห็นไหมพี่น้อง
มันต้องเป็นหนังสือตอนนี้
ใกล้ นี่นี่เดี๋ยวผมจะตัดลงอีก นี่ เดี๋ยวเราอันนี้ขั้นตอนแรกนะครับ มันจะมีหลายขั้นตอนครับ
จ้า
ในลักษณะนี้ครับ จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากที่เราได้ตัดออกมาแล้วเราก็จะมาบีบนะครับ บีบกลมเขี่ยน้ำประสานจับให้มันติดกันครับ วิธีการบีบนะครับ
ผู้ใดเนาะ ผู้ใดเนาะของหัว
ยากไหม
บ่ยากดอกครับ
ไม่ยากครับทำได้ บีบให้มันกลมๆครับ แรกๆจะเป็นลักษณะนี้ และห่วง ห่วงจะไม่กลมต้องบีบให้กลมก่อนครับ
อืม
นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับคล้ายๆสปริงโอเคครับ อันนี้เป็นวิธีการติดหัวใจนะครับ ประกบฝาครึ่ง วิธีการไม่ อันนี้เป็นการเป่าเม็ดกลมนะครับ
ผู้ใดเนาะ
จากห่วงจะเป่าเป่ามันกลมไหมนะคุณเจ เป่ามันกลมไง
ได้หยังกินเนาะจ้าได้
อารมณ์ไม่ค่อยดีครับไอโดนโกงเงินไปสามพันครับ
กินข้าว
แต่ก็ยังจะอารมณ์ดีเริ่มอารมณ์ดีแล้ว
คือตอกย้ำหลาย
<laughs> นี่ครับเป่ากลมเราจะเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ แล้วเรามาดูวิธีการ ติดหัวใจนะครับ มันจะมีสองครึ่งนะครับ มันไม่ได้เป็นเม็ด ไม่ได้เป็นไอ้ลูกมาเลยนะครับ
มันมีสองฝา
เออมีสองฝา
ประกบเข้ากันเป็น
เราจะเขี่ยน้ำมะสารใส่นี้ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ทิพย์
ตัวเชื่อมต่อ แล้วเราก็จะ เอาวางประกบครับ
อ๋อ ตอนนี้หนูกินอัน อ่า ประกบหัวใจประกบหัวใจที่อยู่กับสอย
ประกบประกบ ปั๊บ
ที่ทิพย์เคยเห็นมา ที่ว่า
นี่ครับลักษณะนี้
มันสิเป็นอัน
แล้วเราก็จะเป่าเป่าให้มันติดกันข้างในครับ
ต่อเป็นจังบ่มี
โอเคครับ
คุณลุงอายุหนูก็แมนบอคุกกี้หนูก็ถามเนาะ แล้วที่นี่ เขาก็บอกว่า แม่นแหละ
ปาดคอไป
แม่นแหละได้ค่ะนู่นสั่น
ไอ้ช่วงนี้ไม่เห็นปะ
เพิ่นก็ส่งตังไปพี่ทีเบ้ย
เห็นไหม
พอได้ส่งตังไปปุ๊บ
เนาะก็ต้อง
พอจะส่งตังไปปุ๊บ เขาบอกเฟซทันทีพุกกี้ ที่รักแท้ แท้กระเทยอ่ะมัก มักแล้วมืองามคันว่ะ
หลังค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะหน่อยเซมาขอบคุณค่ะพี่เขาดิ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยมืองามมือลูกสัง มืองามพะนะ สอนได้พุกกี้นะ ยิ้มแฉ่ง
คนอย่างงามคือกัน
คนกับงามคือกันพะนะ แต่ว่าคนกับงาม
ถ้าขันเป็นยังไงเหรอ
พี่สมมาอีกละ น้องทิพย์นนท์หลายชื่อ
จ้าตั้งใจทำงานนะ
เกิน ใช่ใช่ หลายชื่อเกิน
เอาเร็วๆจะสอน
คิดถึงคิดถึง
ฮะสอน แป๊บนึงได้ค่ะสอนน้องคุกกี้แป๊บนึงคุกกี้เอามา ดูเด้อ เขาต้องเอาตอนนี้เขาแตะก่อน พอแตะมันแล้ว หันปาก หันปากมันให้มาทางนี้เราจะเนี่ยบีบขึ้นขึ้น บีบขึ้นดู อืม แล้วก็หันไปทางเดียวกันเด้อจะได้เขียนน้ำภาษา
เขี่ยใส่ปากให้มันติดกันนะครับ
นี่นี่นี่เห็นไหม ถ้าเกิดมันคู่กันตรงนี้ก็เขียนตรงนี้เด้อ
แล้วเราก็จะ เอามาร้อย
เอาไปทำ บีบสวยๆนะอย่าอย่าใช้มือแรงมืองามๆนะบีบงาม
ร้อยใส่กันอย่างนี้ครับ
ๆ มืองามบีบงาม พี่ทิพย์เป็นอะไรเข้าโรงพยาบาล
โอ้แบบสวยมากเลยฉันชอบเพลง
พี่ทิพย์เป็นอะไรเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าพักฟื้น ที่รักแท้นี่ใคร พี่สมบอกเรียกใคร หนูจะได้เข้าไปหาถูกเด้อ เอา นายคนมาเอาถ้วยแซ่ได้เมื่อกี้เอาถ้วยแซ่เยอะ
ลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็เขี่ยน้ำมันสารนี่
มะพร้าวยังกินแต่ของหนักพะนะ เอาของพี่สมเองเป็น หลายชื่อแท้เนาะจะได้เข้าไปถูกค่ะ หนูต้อง หนูต้องจดไว้นะแล้วหนูก็จะไปเซิร์ช ทำงานพอหนูนะ มะพร้าวของหนัก โอ้ยเนาะ มะพร้าวของหนักเนี่ยคุกกี้
อืม
ของหนักคือมะพร้าว มะพร้าวหนักไหม
ไม่
ไม่หนักยังไงลูกนึงตั้งหนัก
แต่มันไม่ได้
ไม่หนัก หนักอยู่เด้ เผามันนั่นแตงโมมันนั่นขั้นซื้อเป็นหน่วยกันหนักอยู่เด้
ข่อยยังยกมือเดียวได้
มันยกได้ ไม่กัน
ยกด้วยมันงามๆของข่อย
พี่กี้จ้าพี่กี้
หืม
พี่กี้บอกว่าถือว่าฟาดเคราะห์นะ
ค่ะ
เราก็จะมีแผงนะครับ แผง ตอกเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง
เราไว้ไว้เด้อ
ระหว่างที่เราจับวางนะครับ วางเป็นร่อง
บ่เคยรู้จักกันเนาะก็ได้มาคุยกันโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
แล้วก็ดอกวาง
คิดถึงเด้เนาะ
วางบน
สวัสดีจ้าเจโชสวัสดีค่ะ
ต้องนิ่งๆนะครับ
ทำงานจ้ะหนูทำงาน
วางคู่กันสองอัน ชัดเจนไหมครับ มัน
ทำงานแล้วก็อยากเว้าพอ
มันไม่ได้ถือกล้องเอง มันตั้งไว้มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ได้ว่างก็มาคุยกับหนูจ้า
เอาเป็นคร่าวๆนะครับ เราจะดูแบบคร่าวๆก่อน
เจ๊ชงพี่สมบัติดีจ้า สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจ
น้ำประสานหยอดลงไปเลยครับตรงกลาง
โอเคว่าบ่หยุดกันหนูแล้วเด้อ เมื่อวานนี่บ่ได้เบิ่งคลิปไปใช้มือเด้อ ไล่เบิ่งตอนดึกๆมัน
เป่าให้มันติดกันครับ
ว่าโทรศัพท์จ้ะ เป็นไงจ้ะ โอ้ดีใจเด้มีคนมาคุยนำ คนที่นี่มาคุยนำ อบอุ่นจนหนูร้อนแล้ว จ้าจ้าจ้า คุณคุณคุณ คุณ จ้าหายไวเด้อ
เรียบร้อย
พี่กิ๊กบอกขอบคุณจ้าเจ๊ชง
เราจะติดกันทั้งสี่ด้านเลยนะครับ อันนี้หนึ่งด้านแล้วครับ อ่ะ
เบยเบย
ใช้เวลาอยู่ครับมัน ไม่ต้องละเอียด ต้องแต่ง ให้ห่วง
ไปชงได้อะไรกินข้าว
เท่าๆกัน
ข้าวเที่ยง
วางอีกครับก็ต้องวางครบสี่ด้านเลยนะครับ อันนี้สอง
มันก็คงเป็นหยังเนาะ ว้าวตำถั่ว หนูก็ชอบตำถั่ว หนูก็มัก มักหมดซุอย่าง <laughs> แต่อาหารไทยหนูทำไม่เป็น ทำไม่ค่อยเป็น อาหารลาวๆนี่เป็น ป่นปลาจั่งซั้น สวัสดีจ้าพี่วุฒิ
เดี๋ยวรอดูตอนติดติดสีด้านเลยนะครับ เริ่มจะเป็นรูปร่างแล้วนะครับ
ที่รักแท้แท้ก็คือ ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อพี่สมจ้ะ นะ <laughs> เนี่ยหนูทำบ่เป็นหนูอยากถ้าเกิดพี่ทิพย์อย่างเงี้ย ถ้าพี่ทิพย์อยู่ช่องนู่นแต่ว่า เรา
แล้วก็จะเอาเม็ดมาหยอดนะครับ ใส่น้ำนิดนึง
ผู้ใดเนี่ย อะไรนะ ส้ม ส้มสามบ่ปาก
เม็ดที่เป่าที่ถ่ายไว้รอบแรกนะครับ
พี่สมเหรอ
หยอดเลยครับ
คือหลายแท้ แม่นบ่
หยอดตรงดอก เห็นไหมครับ
แม่นบ่จ้ะ สมคือเก่า
ราดน้ำสารเป่าให้ติดกัน
มีกันบ่บ่ปาก ชมจริงโอ้ยจังแม่นหลายบัญชีนะคะ
เขาเจ้ามีไลน์กัน
มีเพื่อนแล้วสวัสดีค่ะ
แล้วก็มาเปิดเลย
พี่อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก
อืม
อ่านไม่ออก แดง ภาษาอังกฤษ คนก็งงงง เกิดมาสามมาได้หนึ่งโง่แฮง
มันก็อยู่ตรงกลางดอกนะครับ ลมหนาวมาแล้ว
เป็นเดียว
เย็นหลังไหม
เย็นจนหัวร้อนแล้วเนี่ย
จริงจัง
หยอด
มีหลายในที่เราจริงๆโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
หยอดเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับแป๊บนึงครับ
อืม
รู้เลยเบิดมือ
อะไรถามเขาเจ้ามีสิทธิ์
อ๋อ พี่ฟ้า
สั่น
สวัสดีจ้า
ชัดไหม
พี่เนาะ อยู่ได้ก่อน เราขึ้นหนาเด็ก
เรียบร้อยเริ่มชัดแล้ว เอาเม็ดหยอดเลยครับ
แสบตาว่ะ
นี่หยอดตรงกลางนี้
จ้าสวัสดีจ้าค่ะ
นี่นะครับเม็ดเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมาหยอด
ฝ่าฝ่า
ครับ
ฝ่าคือไก่ใช่
หยอดตรงนี้ครับ
หัวเลย
ตรงกลางดอกเลยครับ
หัว
ครับ เอา
คุณฟาร์ม ไม่ฟาร์ม <laughs> หัวเลยหนู
แล้วก็เขี่ยน้ำประสานติดแต่นี้ตอนนี้มันติดกันนะครับ
มาอยู่บ้านแล้วแบบ
เสร็จแล้วครับสี่ด้าน
เราแบบ แฟนหนูไปใส่แต่เบ็ดปลาไหลมาเห็นไหม
นี่ครับ
เมื่อก่อนก็กิน
จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
แต่ก่อนน่ะกินแต่ว่า
สี่ด้าน เราจะ
พอเพิ่นไปใส่มาหลายๆแล้วมันรู้สึกเลี่ยนนะจ๊ะแล้วหนูก็บ่กินเลย
เอาอะไรมาใส่อยู่ครับ อะไรมาใส่ นี่เป็นโอ่งปั่นมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนปั่นนะครับ
ทำให้เราสบายใจ
ผม มันใช้เวลานานครับ
อ๋อว่ามันเป็น ชีวิตชีวิตของ
นะมาดูวิธีการใส่นะครับ
ภาษาเราแบบเขาเอิ้นว่าหยัง ความสูงของหนูได้แค่ร้อยห้าสิบสอง
ต้องขออภัยนะครับภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองแค่นั้น
เดี๋ยวมันถือลอตเตอรี่คนหน้าผมจะซื้อกล้องใหม่
สูงกว่า หลายกิโลน้อยหนึ่ง แล้วก็เรียกอย่างหลายกิโลไหมปุกกี้อ่าเขาเรียกหลักกิโล
เป็นห่วงนะครับเนี่ย เราใส่
เดินกับปุกกี้หนูได้แหงนหน้าเบิ่ง
มันใช้เวลานานครับ ผมจะพยายามจะตัดให้เห็นตอน ตอนสำคัญสำคัญ
ผู้บ่าวมื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่เพิ่น ก็เฮ็ดงานคือกันนะคะเพิ่นกำลังเฮ็ดวิดีโอเพิ่นอยู่ เพิ่นสิเอาให้เบิ่งว่าซั่น พี่ชงพี่สงเพิ่นถามว่าผู้บ่าวมื้อนี้เฮ็ดอิหยังว่าซั่น
ทำงานครับผม
<laughs> คือหัวอยากอยู่กันนำกัน
ไม่เฮ็ดทำกันเด้อ
<laughs> มาเฮ็ดนำกันเด้อบัด
เฮ็ดอิหยังนำกัน
เฮ็ด
เว้าให้เคลียร์แหน่
เฮ็ดงานนำกันครับ
<laughs> เฮ็ดงานนำกัน
เดี๋ยวผมจะทำอะไรไปโชว์
อีหลีอีหลีค่ะพี่พี่เรียนสูงกว่าหลายกิโลหนึ่งเดี๋ยวน้อยเจ็ดร้อยแล้ว ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ห้าสิบสอง เขาจะแบบ อืม คือ มือหน่อยๆพี่จังแบบมือบ่งามเลยค่ะแต่นิ่มน้อยๆนึง
ใกล้ๆดูใกล้ๆครับ ป๊าบ
ฟุกกี้มันสูงเท่าใดฟุกกี้
นี่ลักษณะนี้ เราก็จะ
ร้อยเจ็ด
หนูเดินไปตลาดกับฟุกกี้
เอาห่วงกลมร้อยใส่นะครับ
มันได้แยงเบิ่งหน้ามันมันว่าสูงร้อย
ร้อยใส่อย่างนี้
เป็นคนหุ่น
หุ่นดีหุ่นสวยด้วย
นี่ครับลักษณะนี้แล้วเราจะเขี่ยน้ำสารเสร็จตรงนี้นะครับ เป็นปากกลับเข้าไปเราจะลบร้อย
อันนี้เท่านี้
พี่ทิพย์ทำงานอะไร
ลบร้อยต่อครับ
ทำงาน
มือจะสั่นๆนะครับ
กินหลายแท้
อยากเห็นตอนนี่ครับ
แต่ว่า
อยากเห็นทุกขั้นตอนครับแต่ว่ามันได้รัดขั้นตอนน้ำแน่จัง
เอามาสิบัญชีหนูก็ดีใจอยู่เด้
ติดปาก
<laughs> โอ้ ยหนูว่าแล้ว
ให้มันสนิทกันครับ
หนูว่าแล้วต้องเป็นพี่สูง
เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับ แล้วก็จะมีโอ่งอีกสองเม็ดนะครับ
หนึ่งผู้ติดตามจาก
จับ
สวัสดีจ้าใช่ยายไหม
เดี๋ยวเบิ้งเชียร์ไปทีเดียวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมันเวลามันจะนานโพดครับ มันใช้เวลาเยอะอยู่ครับ
พี่ไหมอืมเราได้ยินที่เขาเรียกพี่
เราก็จะจับเอาจับทีเดียวครับไม่คล่อง
ผมสิบสี่คืออะไร สิบสี่ช่องดิ <laughs> ยันบอก
โหมันหลายแท้
สิบสี่บัญชีเหรอ หนึ่ง สิบเก้าแล้วค่ะนะ
ฮ้อนฮ้อน
เฮ็ดอิหยัง
สิบเก้าแล้วเด้อ บัญชีเพิ่นที่แบบ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นมีช่องหลายๆช่องอยู่ประมาณ
อ๋อ ถ้ามีหลายช่องปานนั้นก็กดติดตามให้
อันนี้มาใส่
แหน่ซุช่องว่าติ
ข้องข้องกับตัวนี้ครับ
หัวติง หัวติว่า
สิบเก้าแล้วพะนะโอ้
นี่
หนูได้ยินนั่น เอ่อ ช่องอ่ะอาจารย์เสกสรรเพิ่นว่าอหยังก่อน มีได้ตั้ง
หัวติว่า
มีได้ตั้งเท่าไหร่ ห้าร้อยถึงบอกหรือเท่าไหร่
นี่ครับ
ยักแมนบ่นะ
ปะช่องยูทูบ
คือกัน
ห้าร้อยช่อง
ไม่เขาทำได้ไงทำทำ
นี่ก็คือกันครับ
ทำเป็นช่องหรือทำเป็น แค่เปิดใช่อะไรประมาณนี้ ไม่รู้คือกันฟังเพิ่นมาคร่าวๆกัน
นี่ครับ ลักษณะนี้ อันนี้ใส่อีก กล้องกันนะ
ผู้ใดนี่ สแตน
ปั๊บ
ช่องใหม่
จับเข้าไปอีกครับ
ผู้สาวสวย ผู้ใดเนาะจ้าพี่สมคือเก่าของผู้ใดมาแปลกๆนี่บ่กล้าเด้
นี่กล้องพลิก อ้าออกแล้ว
มาแปลกๆก็บ่กล้าเด้ เอาอีกแล้วพี่หลีโปเกต
อืม
อะไรมาแม่นอีหลีพี่สมอีหลี
มันคือมาหลายแท้
สมเอง เฮ้ยคือหลายเนี่ย
เออ ถ้าเขามาเบิ่งเจ้าคนคนเดียวสิบสอง
เพิ่นตอนนี้เพิ่นเข้ามาได้ประมาณหกแล้วมั้ง
จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
กูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
เดี๋ยวเขาจะเอาไอ้
แต่บ่มีรูปคิดไว้อยู่แล้วบ่แม่นที่แรก
เอาหัวใจกับดาวมาให้เบิ่งเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
สั่นแล้ว
อ่าขอบคุณอีหลี
แม่นค่ะ
อย่างห้องไห้บ่ห้องไห้เนี่ย
ให้ยืนยืน
ตู้ห่วงเข้าดาวกับใจครับ โอ้ใช้เวลานานได้ดีครับ คักแล้ว โอ้แล้วจะเป่าไฟตัวนี้
มาครบยังพี่สม <laughs> พี่ทิพย์ถามว่ามาครบหรือยังพี่สม
อ๋อมันอ่อนครับ บีบให้มันกลม
ยังยัง ยังยังมาสั่นมาอีกแล้ว ป๊าดโจ
ออกหัว
กดหัวใจให้รัวๆเลย หนูเห็นในนี้มันมีทำหัวใจด้วย นี่ไง ว้า มีทำหัวใจให้ด้วย กดหัวใจให้รัวๆเลยจ้า ครบหรือยัง
หัวใจ
ยังไม่ครบใช่ไหม มีอีกบ่
ห่วงไว้ร้อยครับ
ว้าแต่สะออน <laughs> หลายช่องเลยนะ อันนี้เป็นแค่ช่อง YouTube เพจ ก็ต้องเลียนแบบพี่สมมัน แค่นี้
แล้วก็มากดติดตามเจ้าของเลย
หัวใจมาตกใจหมดเลย <laughs> หัวใจมาตกใจหมดเลยหนูหนูเห็นตอนน่ะ อะไรอีก <laughs> มีอีก
เราจะมาร้อยใส่นี้นะครับ
เออ
ให้มันเย็นกันครับ
เขาเฮ็ดหลายๆมันก็เฮ็ดติดตาม
ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว
อืม แม่นบอก เฮ็ดจั่งซั้นก็ได้บ่
แม่น ได้ ปิดเอง
เด็ด
คือบ่เห็นชัด
กดเลย
คือบ่จิ้มหน้าจอหน่อย
จากนั้น
คนติดตามเยอะ
มีอะไรอีกนะ
ใส่ตัวนี้เลยครับ
เอามาเล่นกันนะ มีอะไรอีกนะเอามาเล่นกันนะ เหมือนตรงนี้มันมีอะไรอีกนะ
ใส่สองอัน
เอาใจ เข้าไปเลย มันจะหยุดได้ไหมเนี่ย ดีค่ะทักทายรอบวงสวัสดีค่ะ
ลักษณะนี้ครับ
พี่นิว
มันเป็นอะไรตัวกลางครับเราจะมีหวายมีท่อน
ใกล้ถึงยี่สิบหรือยัง
ท่อนสร้อยใส่ตรงนี้
ถึงยี่ใกล้ถึง
เกินแล้ว
ฝั่งนี้เราก็ดูคลิปต่อไปครับโอ้นานแล้วพี่น้องนานครับ
ถึงยี่สิบหรือยังพี่สม บอกว่าสิบเก้าเอง
ท่อนนี้
เขามีสิบเก้าช่องคุณ ปาดโท
จะอยู่ประมาณนะครับลักษณะนี้
สิบเก้าบัญชี สะออนสะออน
นี่ ลายพิกุลตุ้งติ้งครับ
ทำอะไรคะอ๋อทำงานค่ะ
พิกุลตุ้งติ้ง
เอ่อ ทำท้องค่ะงานหนูทำท้อง
อะไรกลางคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ
ทำท้องดาว
ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามนะครับให้กำลังใจกันครับขอบคุณครับ
ดาว